ครับผมวันนี้มาอยู่กับรายการ Mr. Momoro กันนะครับผมโอเคก็สวัสดีกันด้วย โอเคนะครับก็วันนี้ก็ผมก็จะมาเล่นเกมSniper 3D นะครับหรือว่า Shooter Sniper นะครับ มาเลย สามารถขยับได้นะครับ เราจะมายิงคนนั้นกันนะครับ อ๋อมีระบบซูม อ๋อยิงคนนี้ใช่ไหมครับ ยิงเลย แม่สโลว์ด้วยครับ แน่ เอือ โอเคฆ่าแล้ว แม่ <laughs> ดูท่าโอเคมาต่อเลย มีอะไรมา มีอะไรอีกไหมเอ่ย โอเคมาศพแรกอะ first kill แม่ โอเค รอโหลดแป๊บนึงนะครับอาจจะช้านิดหน่อยโอเค ก็มาเริ่มภารกิจที่2เลยนะครับ เอ๊ให้ยิงคนไหนเอ่ย แล้วผมจะไปดูไหมเนี่ยว่าให้ยิงคนไหน อ๋อ Red Jacket นะครับ Red Jacket อ่ะ ไอ Red Jacket เดี๋ยวขอดูให้ทั่วก่อน Red Jacket Red Jacket มันก็มีอยู่คนเดียวนะ มันต้องเป็นไอหัวเมงนี่แน่นอนเลย ไอหัวเมง หัวเมง หัวเมงใช่ไหม หัวเมงหัวเมง อ้าววัด สุนยุดโลกเฮ้ยจะปะเฮช็อต พี่หัวเมงตาย <laughs> ตายท่าสวย โอเค เย้ได้หนึ่งแพทนะครับ โอเคมีภารกิจต่อไปไหมเอ่ย โอเคมาต่อไลน์นะครับ ตื้อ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 นานจุงเบย เฮ้อาจจะเป็นภารกิจที่ยากนะครับบางทีต่อไปโอเคDon't leave โอเคห้าม หยุดยั้งให้คนไม่ เดี๋ยวไอ้นี่เนี่ยเปล่า เฮ้มันหนีใครครับ วิ่งหนีใครเอ่ย วิ่งหนีใครวะ เดี๋ยวถ้าผมว่าน่าจะเป็นไอหมอนี่แน่นอนเลยแต่ว่าดูก่อนว่าตรงนั้นมีคนไหม ผมปิดคนเลยแหละ ปิดละ ใช่ไหมวะ เฮ้ยไม่ใช่บางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ อ้าว fail mission fail โอ้ยโอเคมาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอเคแล้วอย่างนั้นเราก็รู้นะครับว่าเป็นตัวไหนนะครับผมโอเค fail นะเมื่อกี้เพราะว่าผมยังไม่รู้นะ มือใหม่นะมือใหม่ เกมเนี้ยผมก็เคยเล่นมาครั้งนึงแล้วนะครับแต่ว่านานแล้วแหละประมาณ หลายเดือนแล้ว มันน่าจะให้ยิงไอ้นี่แน่นอนเลย ใช่ไหม วาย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 ยิงตูดแตก เชื่อ เข้าตูด เออเออเออ เข้าตูด เฮ้ยปวดหัวเลย แม่โอเค เดี๋ยวผมขอเล่นอีกสักภารกิจหนึ่งแล้วก็ขอจบคลิปเลยนะครับ โอเค unit เลือกไรเฟิลนะครับ คุณสามารถเลือกไรเฟิลได้นะครับ โอเค เราจะกดหนึ่งทีเกิดอะไรขึ้น อ๋อ นี่เป็น item รายวันนะครับ โอเค ได้หน้าวันได้ปืนลูกซอง คุณสามารถซื้อตรงนี้ได้ ซื้อดิ confirm yes ซื้อ sniper ไหมครับ แม่ mission ครับทำอีกสักภารกิจหนึ่งนะครับ city นะครับ city map โอเค เราจะทำภารกิจนี้กัน มา ภารกิจนี้เสร็จแล้วผมขอจบคลิปเลยนะครับผม โอเค ทำไมนานจุง เบยทำไมมันนานจุงเบย ว้าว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  แม่บางทีก็นานเกินไปนะโหลด เป็นไรเอ่ย แป๊บนะ <laughs> ทำไมนานเกินไปละอ๋อ น่าจะโหลดนะครับโหลดรอโหลดแป๊บนึงนะครับ ว่า map ค่อนข้างที่จะใหญ่ใช้ได้นะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค ก็รอแป๊บนึงนะครับ โอเคระหว่างนี้ผมก็อัดไปก่อนนะครับ โอเค โหลดแป๊บหนึ่ง เล่นแรกๆก็เป็นอย่างนี้แหละ โหลดช้านะครับ โอเค ตึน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 ตึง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 โอเค อ๋อ โอเค ให้จัดการมือ sniper นะครับ โอเค โอ้โห ระบบซูม แม่ perfect โอเค เราเห็นมือ sniper บนนั้นแล้วก็เล็งดีๆ ไอ้หัวแม่ง ไอ้หัวแม่ง ตายแน่ ตายแน่ครับ ไอ้คนนี้ตายแน่ โอเค ยิงเข้าหลังนะครับ ว่าเล็งหัวยาก โอเคนะภารกิจนี้ก็เสร็จกันแล้วนะครับ แหมนอนตายอย่างนี่เลย โอเค ก็วันนี้ขอจบคลิป เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม โอเคจากนี้บายครับ